สำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราก็จัดอบรมครั้งนี้เพื่อจะได้กระตุ้นและก็พัฒนาทางด้านผลิตภัณฑ์สินค้า หรือว่าของดีของเด่นของชุมชน ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อจะได้ไปนำเสนอให้กับสาธารณชนได้ทราบ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อจะได้ต่อยอดในการที่จะสามารถนำ soft power สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่จะต้องมีแนวทางความคิดสร้างสรรค์ เพื่อจะได้สามารถออกไปสู่ตลาด แล้วก็ทำรายได้ได้ ขณะเดียวกันก็จะได้เป็นการให้กำลังใจพี่น้องชุมชนด้วยนะครับ ที่มี soft power มีศิลปวัฒนธรรมของดีของเด่นต่างๆเนี่ยที่มีอยู่แล้ว เพื่อจะได้มีกำลังใจในการที่จะนำไปพัฒนาต่อยอด รวมไปถึงเรื่องของการจำหน่ายและก็มีรายได้ด้วยนะครับ เราก็จะอบรมโดยมีวิทยากรหลาย ๆ ท่านที่มีความรู้มาแนะนำแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดความเข้าใจ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่มาอบรมหลาย ๆ ท่านก็ได้ทำทางด้านวัฒนธรรม ทางด้าน soft power อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าครั้งนี้เรามาเติมเต็มเพื่อกระตุ้นแล้วก็สามารถทำให้เกิดความเข้าใจในแนวทางเดียวกัน แล้วทางสำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดขอนแก่นก็ยินดีสนับสนุน ในหลาย ๆ ด้านนะครับ การจัดอบรมหรือการประชาสัมพันธ์โฆษณาสินค้าผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ เพื่อจะได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับ
เราค้นพบมาแล้วว่าสาวัตถีเป็นเมืองสามดี ก็คือมีพื้นที่ดี ดินดำน้ำชุ่ม พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่ค่ะอุดมสมบูรณ์ มี ภูมิดีก็คือบ้านสาวัตถีมีภูมิปัญญาที่ดีก็คือภูมิปัญญาในเรื่องของทั้งเรื่องหมอลำหมอลำเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็สื่อดี สื่อดีของของเราก็คือเรามีสื่อศิลปะวัฒนธรรมของเราก็คือฮูปแต้มศิลป์วัดชัยศรีค่ะ เรายังมาต่อยอดเป็นการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวก็แม่แม่ก็เป็นมัคคุเทศก์พ่อพ่อก็เป็นมัคคุเทศก์เรามาต่อยอดเป็นข้าวแดกงาค่ะ ข้าวแดกงานางจันทาค่ะ เป็นอาหารที่ ของกินโบราณบ้านเรานะคะคำว่าแดกไม่ได้หมายความว่ากินนะคะ แดกหมายถึงตำตำงาให้งาเนี้ยออกมาเป็นมันแล้วก็มาคลุกกับข้าว ก็จะได้ความหอมของงาได้มันจากงาแล้วก็ได้คาร์โบไฮเดรตจากข้าว มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ ก็คือ นี่ลายฮูปแต้มเป็นหมวกค่ะ เป็นหมวกค่ะ แล้วก็เป็น หมอนอิงค่ะ เป็นหมอนอิงค่ะ จากลายฮูปแต้มเรามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา ก็เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ลายเดียวกันเลยค่ะ สวยไหมคะ
ทำยังไงให้ชุมชนอยู่ได้ช่วยตัวเองได้ งานฝีมือเรา ให้เขาอยู่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่เป็นภาระลูกหลานกรมของพัฒนาชุมชน แล้วก็กศนเขามาช่วยในเรื่องเทคนิคทำยังไงไม่ให้เหมือนชุมชนอื่น เราถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ตะกร้าซองเราจะเป็นสองชั้น เพื่อความแข็งแรง ข้างในจะเป็นลายขัดธรรมดา ข้างนอกก็จะเป็นลายแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ลูกลูกค้าจะเลือกลายอะไร เราก็ตามใจลูกค้า นี่ข้างนอกเราก็จะทำแบบนี้ อันนี้คือลายไทย ตะกร้ารังนกเราก็เป็นคือสุดยอดมีที่มีที่บ้านที่เดียว จะพยายามทำให้ดีที่สุด อันนี้คือของเรา soft power ของเรา ใช้ซ้ำบ่อยๆ ได้ประมาณ ห้า ปี แล้วเขาก็จะย่อยสลายอย่างของเรานี่ทำด้วยใจรักทำเวลาว่าง การเข้ามาคือเราหนึ่งเราได้ลูกค้าสองเขาจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไรทำจริงไหม ที่ไหนทำก็เราก็จะได้ออเดอร์ไปเรื่อยๆๆประมาณนี้ดีมากๆ